โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงข้อเสียนะครับที่ผมใช้รถคันนี้นะครับ แซด เก้าร้อย นะครับมาเป็นเวลาสักประมาณ น่าจะหกปีกว่านะหกปี ผมซื้อรถเดือนเดือนสิงหานะครับเดือนสิงหา ย้อนไปจำไม่ได้น่าจะปีสองพันสิบแปดเนาะก็หกปีแล้วหกปีนิดหกปีนิดหกปีกับอีกประมาณสองเดือนเกือบๆประมาณหกปีสองเดือนนะครับผมเพราะว่าคราวที่แล้วเราพูดไปแล้วใช่ไหมเรื่องที่ว่า ทำไม แซด เก้าร้อย มันยังน่าใช้ในปีสองพันยี่สิบสี่ใช่ไหมครับวันนี้เลยอยากจะมาพูดถึงข้อเสียกันหน่อยเพราะว่าพูดแต่ข้อดีมันก็อวยไปนะเอาจริงๆมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างจากคนใช้งานจริงนะครับเพราะว่า ผมใช้คันนี้ก็รถมือเดียวเนาะซื้อตั้งแต่ป้ายแดงเลยซื้อมือหนึ่งเลย มาวันนี้หกปีนะครับว่าเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ผมไม่ชอบนะครับหลักๆนะ อย่างที่บอกนะสำหรับทุกคลิปนะที่เป็นเกี่ยวกับความเห็นพวกนี้เป็นความเห็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับส่วนบุคคลของผมคนเดียวนะครับผม แล้วก็คลิปนี้ผมอยากจะพูดในเชิงของเอ่อเรียกว่าเป็น เป็นชาติเก้าร้อยโฉมโฉมแรกแล้วกัน เพราะตัวนี้เป็นโฉมแรกเพราะว่ามันจะมีบางอย่างที่มันอาจจะคลาดเคลื่อนกับเอ่อโฉมใหม่นะครับเพราะว่าเขาจะมีการอัปเดตพวกเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอ่าในส่วนแรกกันก่อนนะ ส่วนแรกเนี่ยผมอยากจะพูดถึงในส่วนของการกินน้ำมันนะครับอัตราการบริโภคน้ำมัน คือแม่งแม่งกินน้ำมันแบบตอนแรกอะผมก็ไม่ได้เอะใจเว้ยผมเป็นคนที่แบบว่าขับรถไม่ค่อยได้สนใจเรื่องพวกนี้มากสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเวลาผมขับเนี่ยมันก็แบบด้วยความที่แบบ เราก็รู้สึกว่าเออมันก็มันก็ ทั่วไปแบบใช้ได้ทั่วไปไม่ได้รู้สึกว่ามันมันเขาเรียกนะแพงมากเพราะอะไร รถมอเตอร์ไซค์น้ำน้ำมันถังมันเล็กนะมันก็เติมแบบหลักร้อยอย่างเงี้ยแต่ทีนี้พอผมมาดูเว้ยในส่วนของแบบ เขาเรียกอะไรนะอัตราการบริโภคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ เนี่ยคุณผู้ชม เชี่ยสิบแปดโลลิตร สิบแปดจุดสี่ ซึ่งอันนี้เป็นเป็นเอ่อเป็นค่าของ ผมใช้ในเอ่อในกรุงเทพเป็นหลักนะครับก็คือขี่ในในแต่ก่อนนะผมจะขี่แบบในเมืองเลยรัชดาแยกอโศกอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่แถวแบบเส้นเกษตรอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยัง คือแถวนี้มันไม่ค่อยได้ขี่หรอกเอาจริงๆ rate เนี้ยคือมันเป็น rate ตั้งแต่ตอนนู้นไงก็เลยแบบรู้สึกว่าเนี่ยการใช้งานจริงอะนะในกรุงเทพนะได้สิบแปดโลลิตรถ้าเทียบกับไอ้นู่นอะไอ้นู่นแบบยี่สิบกว่าคือแม่งคนละเรื่องอะ แต่เราเข้าใจแหละเพราะว่า แบบซีซีรถมันตั้งเก้าร้อยสี่สิบแปดใช่ไหมอันนั้นมันสามร้อยห้าสิบใช่ไหมสามร้อยสี่สิบเก้าอะไรเงี้ยมันมันมันต่างกันเยอะอะ แต่แบบมันก็มันก็กินอะเอาง่ายๆคือแม่งแบบ อารมณ์แบบอีโคคาร์คันหนึ่งอะนะแต่เป็นมอเตอร์ไซค์เข้าใจปะแต่อีโคคาร์แม่งแบบมีแบบ ก็เลยนะหลายที่นั่ง น้ำหนักตัวที่ใหญ่แล้วมีแอร์มีอะไรเงี้ยโอ้โหไอ้นี่แม่งถือว่ากินแต่ผมว่ารถแบบรถพวกไซส์บิ๊กไบค์ซีซีสูงๆแม่งก็ประมาณนี้หมดละมั้งมั้งนะอันนี้พูดในเชิงเพราะว่าเราก็ไม่เคยมีคันอื่นใช่ไหมฮะ โอเคในส่วนของการบริโภคน้ำมันนะครับมันก็สิบแปดโลลิตรอย่างที่เราเห็นไปเนาะ มันก็ถือว่ารับได้ไหมผมว่ากับรถไซส์นี้มันก็มันก็ต้องรับได้แหละนะ เพราะว่าถ้าคนจะขี่ เอ่อบิ๊กไบค์หรือว่ารถที่แบบมีสมรรถนะสูงๆเครื่องใหญ่ๆเนี่ย ผมว่า เรื่องน้ำมันมันคงต้องมองข้ามว่ะทุกคนเอาจริงๆนะ เพราะว่ามันก็ต้องแลกกันใช่ไหม คุณอยากได้รถสมรรถนะสูงอ่ะ คุณก็ต้องแลกมากับการกินน้ำมันที่มันมากกว่า รถแบบ รถที่ซีซีน้อยหรือรถที่เน้นใช้งานบ้านๆเป็นหลักนะครับ ผมว่าเรื่องนี้ก็ เป็นข้อเสียนะ อาจจะรู้สึกว่าที่เป็นข้อเสียเนี่ยเพราะว่าอะไรมันกินมันกินค่อนข้างหนักอยู่นะ มานั่งคิดดูมันกินค่อนข้างหนักนะ นั่นคือข้อเสียที่หนึ่งนะครับ โอเค เรามาดูข้อเสียที่สองนะครับผม ข้อเสียที่สองเนี่ย ผมมองว่าเบาะเบาะนะครับ เบาะอันเนี้ยมัน มันเขาเรียกมันแข็งอะ่ะ คือตัวของผู้นั่งอะ่ะ มันก็แข็งระดับหนึ่งอะนะ แข็งกว่าแบบ คือเพราะว่าอะไรที่ผมบอกว่าแข็งเนี่ย เพราะว่าผมอะไปจับเทียบกับพวกแบบ แซด เอ็กซ์ สิบ อะ คือ แซด เอ็กซ์ สิบ หรือแบบ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ อะไรเงี้ย คือพวกนั้นเบาะมันดันนิ่มกว่านะ โดยเฉพาะเบาะ เบาะคนซ้อน คือแม่งแข็งโป๊กเลยอะดูดิเนี่ย คือกดนี่ผมต้องใช้แบบใช้แรงแบบย้ำนะ ย้ำแบบย้ำเลย คือถ้าคนซ้อนอะผมว่าแม่งแบบตกหลุมทีอะสะเทือนอะ ตกหลุมทีแม่งมีตูดหักอะเอาจริง แม่งแบบ แม่งแบบทรมานมากเว้ย ซึ่งแฟนผมก็ซ้อนแฟนผมก็แบบเขาอาจจะชินนะผมว่านะ แต่ว่าแบบไอ้เหี้ยแม่งคือทรมานอะทรมานยานยนต์นะผมบอกเลยเนี่ย เบาะนี้ทรทรมานยานยนต์จัด เบาะคนขับนี่ก็ใช่ย่อย คือมันก็นิ่มกว่า แต่ว่า มันมันเขาเรียกมันก็ มัน firm จัดอะมัน firm จัด ซึ่งมันก็แก้ไขได้แหละ มันก็แบบไปอัปเกรดได้ แต่ผมก็ไม่ได้อัปเกรดเพราะว่า ผมก็ชอบรูปทรงของของเดิมๆติดรถครับ ก็เลยเออใช้ไป มันก็เลยแบบ พอทนอะเรียกว่าพอทนดีกว่า พอทนได้นะ แต่ถามว่าแบบไม่คือข้อเสียนะจริงๆนะ ถ้าเป็นจุดสังเกตนะ ถ้าใครซื้อไปก็ ถ้าไม่ชอบความแข็งก็คงต้องอัปเกรดนะครับผม โอเค ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามเนี่ย เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวนะ ขอเปิดไฟก่อน มันจะขึ้นมาวะ ข้างหน้า หรือต้องสตาร์ทอ่ะสตาร์ท ข้อที่สาม เห็นไหมฮะทุกคน ไฟ ไฟหน้า ไฟหน้ามันเป็นหลอดไส้เว้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ต้องพูดในมุมเหมือนที่ผมบอกนะ ในมุมของ gen หนึ่งนะ gen เนี้ยนะ ไม่ใช่ตัว ตัว facelift หรือตัวปรับโฉมนะ เพราะว่า เชี่ย ตอนที่ซื้อตอนนั้นน่ะ ในยุคเดียวกันคือ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า พวกนั้นน่ะ แม่งเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วเว้ย แต่อันนี้ไฟข้างหน้าแม่งเป็นไฟไส้แบบ ธรรมดา แล้วข้อเสียมันคืออะไรรู้ไหม มันไม่ค่อยสว่าง มันสู้พวก แอล อี ดี ไม่ได้เว้ย มัน มันเนี่ยไฟสีเหลืองธรรมดาเลยที่เราเห็นแบบยุคเก่าโบราณเลยนะครับ แต่ไฟท้าย ไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะ แต่ไฟหน้าคือ ไฟหน้าคือแบบ ไฟหน้าคือแม่ง แม่งควรทำได้ดีกว่านี้นะ ผมมองว่ามันไม่ใช่ข้ออ้างของยุคนั้นน่ะ เออมันไม่ใช่ข้ออ้างของแบบ เดี๋ยวขอปิดแล้วกัน คือไฟหน้ามันมันไม่ใช่ข้ออ้างเว้ยที่ว่าจะแบบไม่ใส่ แอล อี ดี อ่ะในยุคนั้นจริงๆเพราะว่าหลายๆคันมันไฟท้ายคุณทำ แอล อี ดี แอล อี ดี ได้ แต่ไฟหน้าทำไมคุณทำไม่ได้ แม่งคือแบบ จริงๆตอนที่ผมจะซื้อตอนนู้นนี่แม่งเป็นเรื่องนึงที่ผมก็คิดนะคิดแล้วคิดอีกเพราะว่าผมชอบส่ง แซด เก้า ใช่ไหมเพราะว่าเราชอบมาจาก แซด แปดร้อย แต่ทำไมวะตอนนั้นผมแบบเออฝั่งทาง เอ็ม ที ฝั่งทาง Yamaha ใช่ไหมครับเขาได้ แอล อี ดี เขาได้นู่นได้นี่เออมันดูมันมัน มันตรงยุคอ่ะแต่ทำไมคุณยังแบบคือยังไง conservative แบบรักษาความความโบราณเงี้ย คือแม่งอันนี้โคตรแย่เลยโอเคแต่ตัวปัจจุบันเขาพัฒนาแล้วแต่เราพูดในถึงยุคนั้นมันก็แย่เพราะว่ายุคนั้นมันมี แอล อี ดี หมดแล้วไงแต่คุณไม่ทำไง นี่คือข้อเสียนะสำหรับใครที่จะซื้อก็ ถ้าเป็นเจนแรกนะครับไฟ อัปเกรดได้ไหมอัปเกรดได้แต่ถ้าไปอัปเกรดแบบเอาโคมเดิมนะแล้วเปลี่ยนหลอดอะผมว่ามันฟุ้งมันมันไม่ค่อยดีหมายถึงว่าในความรู้สึกผมนะมันฟุ้งเพราะว่า โคมของเขามันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อ แอล อี ดี ไง ถ้าเปลี่ยนก็แบบ มันก็ต้องก็ต้องเลือกดูดีๆครับมันก็มีหลายแบบนะเป็นโปรเจคเตอร์อ่ะเออถ้าเป็นโปรเจคเตอร์มันจะมีเหมือนสองดวงเลยเหมือนตา อันนั้นผมว่าน่าจะจบสุดนะถ้าอยากได้ไฟที่สว่างขึ้นแล้วก็ มันแบบใช้งานได้ดีจริงๆแล้วไม่แยงตาชาวบ้านอันนี้ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า ประมาณนั้นนะครับสำหรับไฟหน้านะ โอเคข้อต่อไปนะครับ ซึ่งจริงๆข้อนี้มันเป็นเหมือนแบบปัญหาของผมในช่วงช่วงแรกอะที่ซื้อรถอะช่วงที่ซื้อมันมือหนึ่งผมว่าน่าจะเจอกันหลายคนนะใครที่ซื้อรถมือหนึ่งหรือ หรือซื้อรถที่มันยังมีไฟเลี้ยวเดิมติดรถมา คืออันนี้มันเป็นไฟเลี้ยวแต่งแล้วไงใช่ไหมไฟเลี้ยวแต่งแล้วข้างหลังผมก็ใส่เป็นแบบ เนี่ยไฟนี้นะตาแมวนะ แต่ถ้าจะบอกว่าไฟเลี้ยวเดิมที่ติดรถมาแม่งยังห่วยห่วยนะที่นี่คือไม่ใช่มันไม่ชัดนะ แต่ห่วยนะที่นี้คืออะไรห่วยนะที่นี้คือมัน มันหักง่าย คือมันไม่มีตัวอย่างให้ดูแล้วเพราะว่ามันหักไปแล้วไงมันก็ผมไม่รู้เก็บไว้ไหนแล้วนะแต่คือมันจะยื่นออกมาถ้าคุณไปหาดูภาพนะเดี๋ยวผมจะพยายามโอเคเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ตามนี้นะครับ ตามนี้นะ มันจะออกมาใช่ไหมแล้วมันจะหักเว้ยคือพลาสติกรอบๆอ่ะพลาสติกรอบๆที่มันที่แข็งๆตรงเนี้ย แม่งหักเลยเว้ยหักแบบหักห้อยเลยอ่ะของผมก็เป็นนะเดี๋ยวผมจะหาภาพให้ว่าผมเก็บไว้หรือเปล่านะเพราะว่า มันเป็นที่ไฟท้ายด้วยไฟของผมเริ่มจากไฟท้ายก่อนไฟท้ายเสร็จก็มาไฟหน้า แบบเกิดมาไม่เคยเจอว่ะรถเหี้ยอะไรบ้างแบบ ไฟเลี้ยวหักวะแล้วรถผมไม่ถึงปีอ่ะ <coughs> ซึ่งตอนมาสมัยนั้นที่ซื้อกันแรกๆอ่ะในกลุ่มอ่ะคือแม่งแบบเจอบ่อยมากเจอแบบ แม่งมีแต่แบบโพสไฟเลี้ยวหักไฟเลี้ยวหักอ่ะใส่ไฟเลี้ยวแต่งอะไรดีครับไฟเลี้ยวหัก เชื่อแม่งเป็นอะไรที่แบบเออแม่งผมว่ามันเป็น มันเป็นการใช้วัสดุที่ไม่มีคุณภาพของทางคาวานะเพราะว่ารถเล็กๆรถทั่วไปหรือรถ เอ ดี วี หรืออะไรเงี้ยผมคิดว่า คือมันก็อยู่ของมันมันไม่หักอะเข้าใจปะ ผมไปไปนั่งดูเวฟหลายๆปีต่อให้เป็นไฟเดิมแม่งก็ไม่เคยหักนะเว้ยแต่ไอ้นี่หักหักแบบเร็วมากเหมือนของที่มันแบบเสื่อมสภาพเร็วมากอะทุกคน มันจะเป็นแบบ ไอ้พลาสติกตัวนั้นอะเหมือนมันไม่รู้ผสมยางอะไรแต่แม่งแบบแตกสลายอะแล้วหักเลย อืมอันเนี้ยห่วยแต่ว่า ในกรณีของรถมือสองก็คงเปลี่ยนไฟแต่งหมดแล้วมั้งผมว่านะ แต่นี่คือในมุมผมไงจากคนที่ใช้ตั้งแต่มือหนึ่งนะครับหกปีคือเรื่องเนี้ยแม่งเป็นเรื่องที่แบบคือถ้าออกมาเจอทุกคนผมบอกเลยยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะจุดหนึ่งนะไม่น่ารอดอะไม่น่ารอด อันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงนะครับที่ฝากไว้นะ คือเรื่องไฟเลี้ยวนี่โคตรห่วยเลยของคาวาแต่ผมไม่รู้นะว่าตัวใหม่อะ ตัวใหม่เป็นไหมเพราะว่าตัวใหม่มันเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะไฟเลี้ยวตัวเก่าไฟเลี้ยวก็ไม่ใช่ แอล อี ดี นะถ้าจำถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ตัวใหม่น่าจะ แอล อี ดี ละเพราะว่าผมถ้าจำไม่ผิดผมเห็นว่าเหมือน แอล อี ดี แต่ไม่รู้ว่า ตัววัสดุ material ที่เขาใช้ทำอะยังห่วยเหมือนเดิมไหมอันนี้ก็ใครใช้รุ่นใหม่อยู่นะครับก็รบกวนคอมเมนต์หน่อยว่าคุณเจอไหมนะไฟเลี้ยวมันหักเหมือนเจนหนึ่งนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมว่า น่าจะเหลืออีกสักประมาณ สองสาม ข้อนะ เดี๋ยวผมว่าตอนแรกกะว่าจะแบบเดินวนแล้วก็ไอ้นี่นะแต่ว่าเออไหนๆมาเห็นรถละเอาไปขับรถเล่นแล้วคุยกันตามปกติ ที่เราทำกันทุกคลิปดีกว่านะครับผมน่าจะได้ฟิลก่อนเนาะ งั้นเดี๋ยวเจอกันนะครับผม
โอเคก็ โอเคเราออกมากันแล้วนะครับ เดี๋ยวนะที่เมื่อกี้พูดถึงไหนละลืมเลย พอออกมาขับนี้ลืมเลยเออ เดี๋ยวนะเนี่ยลองดูดิทุกคน ไอผมกดไว้ที่ไอ ดูค่าสิ้นเปลืองใช่ไหมว่าวิ่งได้กี่โลลิตรนั่นมันลงไป สิบเจ็ดจุดหก แล้วนะเนี่ย เมื่อกี้เราดูไว้นี่ตอนที่อยู่ ในโรงรถนี่สิบแปดนะ โอ้ เสียงแบบออกมามันก็แบบอดไม่ได้ที่จะบิดนะบางทีก็ เนี่ยฮะค่าน้ำมันสิ้นเปลืองคือ จะขึ้นจะลงอยู่แถวนี้แหละจริงๆนะ แต่ผมก็อยากลองเหมือนกันนะว่าวิ่งทางไกลมันจะได้เท่าไหร่นะครับถ้าเอาไปออกทริป แต่แปลกนะคันนี้ผมไม่เคยเอาเอาไปออกทริปนะใช้แต่ในเมืองเป็นหลักนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเออไม่ใช่มาดูมาคุยกันต่อนะ เออ เอออีกสิ่งเนี่ยแหละที่ผมจะพูดถึงก็คือ ไอ้ในส่วนของเอ่อในรถเจนแรกอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ มันก็หลังนอกไอ้นอกจากไอ้ไฟเส้นอ่ะไอ้ไฟข้างหน้าเป็นเส้นธรรมดาใช่ไหม มันก็ ไม่มี traction อะไรเลยนะทุกคน แบบมันไม่มี traction แหละดูปุ่มเดี๋ยวมันมีแค่ปุ่มแบบไฟสูงไฟเลี้ยวแต่แค่นั้นเลยแล้วก็ไฟฉุกเฉินใช่ไหม คือมันมีแค่เนี้ย มันไม่มีอะไรซึ่งถามว่าแต่มันไม่ได้เป็นปัญหากับผมนะ เพราะว่าผมขับมันมาตลอดนะทั้งใช้งานประจำวันใช้ในเมืองใช้อะไรผมก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสนะว่าต้องปรับโหมดอะไร ผมก็ไม่อ่าหรือว่ามันเราเราชินอ่ะ มันก็มาดิบๆของมันมียังไงก็อย่างนั้นนะครับ แต่ว่าในตัวใหม่เขาก็ได้มีการเพิ่มเติมเข้าไปแล้วนะ ในส่วนของ traction นะครับ แล้วคุณก็จะได้จอสีนะ อันนี้มันไม่มีจอสีนะครับผม ซึ่งตัว traction เนี่ยก็เป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งที่ถ้าใครจะซื้อก็ ถ้า gen หนึ่งนะ ก็อาจจะต้องดูตรงนี้ว่าโอเคคุณรับได้ไหมนะครับ ว่ามันไม่มี traction control นะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่ผมมอง ซึ่งจริง ๆ มันก็เป็นข้อเสียที่ เขาเรียกอะไรนะก้ำกึ่งอะนะ ก็คือตัวโช้คกันแหละ คือเราบอกว่ามันขับดีนะเพราะว่าคลิปที่แล้วอะที่ผมพูดไปก็คือมันขับดีนะครับ มันขับดีแต่ว่ามันก็ต้องแลกมากับความแข็งนะครับ ซึ่งแข็งในที่นี้ก็คือแข็งและเนี่ยเออสะเทือนสะเทือนตับไตไส้พุงระดับหนึ่งเลยครับผมเมื่อกี้ คือมันแข็งอะเวลาตกหลุมตกอะไรทีนี่คือก็จุกอยู่นะ แล้วโช้คก็แข็งอยู่แล้วอะ ร่วมกับเออก็อะไรนะเบาะอะเบาะที่ผมบอกว่าแม่งก็แข็งอยู่แล้วอะโอ้โห ซุป super combination เลย ผมบอกเลยว่า ก็จะจุกๆหน่อยนะครับ ถ้าไอ้นี่แต่ว่ามันถึงขั้นขับไม่ได้ไหมก็ไม่ขั้นนั้นนะครับ เพราะว่า เพราะว่าผมก็ใช้ประจำวันเพราะเวลาเราขับแบบในเมืองอ่ะมันมันไม่ได้ขับเร็วอ่ะเนาะอาจจะเจอเจอหลุมเจออะไรนะความขรุขระบ้างแต่มันก็มันก็เราก็ไม่ได้ขับเร็วมากเหมือนอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเต็มที่มันก็วิ่งได้แค่นี้แหละ ไฟเครื่องมันยังไม่หายเลย โอ ทู เอ้ยแต่ผมก็ยังไม่ได้เช็คโค้ดเดี๋ยวลองเช็คโค้ดแล้วนะผมคิดว่า โอ ทู นะวันนั้นนะเดี๋ยวต้องไปลองดู แต่นั่นแหละ เอ่อในส่วนของโช้คอะครับมันมีข้อดีในการขับขี่ดี control ดีแบบว่าควบคุมได้ดีนะครับเหมาะกับการขับสนุกอะ มันก็อารมณ์เนาะมันเหมือนรถรถซิ่งอะครับรถซิ่งอะรถยนต์อะที่เป็นรถซิ่งมันก็ต้องโช้คแข็งแรงมากับการขับขี่ที่แบบมั่นคงในมุมนั้นแต่คุณก็ต้องทนนิดนึงอะครับเพราะว่ามันไม่ได้เซตมาเพื่อความสะดวกสบายนะครับผม นั่นก็คือในส่วนของเอ่อในส่วนของโช้คเนาะ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนอกจากเรื่องโช้คแล้วนะ ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมเจอเอ่อแต่พูดว่าเจอในช่วง สองสาม ปีแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าอยู่ดีทำไมมันดีขึ้นคือเรื่องของรอบเดินเบานะ คือไม่รู้ว่าเขามีการ เออเขาเรียกนะ อาจจะแก้ไขหรือมันหรือมันเป็นที่รถผมคันเดียวไม่รู้แต่ว่ารอบเดินเบาอ่ะมันมันต่ำเร็วมาก หมายถึงว่าไอ้ตัวตัวปรับมันอ่ะ แต่ตอนนี้หายแล้วนะ ตอนนี้มันมันมันแบบมันคงที่แล้วคือ รอบเดินเบามันจะปรับได้ตรงเอ่อข้างๆข้างๆฝั่งเนี้ยครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย ตรงข้างใต้ใต้รถนะ ตรงใต้เบาะแถวๆนั้นแหละใต้ใต้โครงใกล้ๆเครื่องอ่ะมันจะปรับรอบเดินเบาใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เวลาเราตั้งไว้อ่ะ มันจะชอบเอ่อ มันจะชอบแบบ เขาเรียกอะไร มันจะชอบต่ำลงไปเองจนจนตอนแรกๆอะผมก็ไม่รู้เว้ย ผมใช้ไปไม่กี่เดือนอ่ะ มันลดลงอ่ะปกติเราตั้งไว้แบบนิดเออสมมติอ่ะสมมตินะเราตั้งไว้พันหนึ่งใช่ไหม มันจะลงไปแบบลงไปนิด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 เรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วมันต่ำมากอ่ะต่ำแบบหลักแบบไม่ถึงพันใช่ไหมแบบว่าสักประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อยสมมตินะ อันนี้สมมุติแล้วมันก็คือแบบ ดับไงเวลาเราจอดนิ่งๆรถก็ดับเพราะว่ามันมันมันรอบเดินเบามันต่ำเกินไป แล้วพอเราไปตั้งใหม่เว้ย พอเราตั้งใหม่เสร็จปั๊บแม่งก็ลงไปอีกคือไอ้ลงยังพอเข้าใจได้เพราะมันมีการแบบว่าอะไรนะสะเทือนของรถใช่ไหมแต่มันเร็วไปอ่ะแต่ผมแปลกใจว่าเอ้ยพอมาแบบเนี่ยสองปีให้หลังเนี่ยประมาณปีที่ห้าอย่างเงี้ย มันแบบ มันดันนิ่งว่ะ ไม่ขยับเลยหรือว่ามันช่วงแรกมันแบบมันมันมันเขาเลยนะเกลียวมันไม่ค่อยแน่นเหรอหรือยังไงผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะไม่รู้คนอื่นเป็นไหมนะ แต่ก็เคยเห็นในกลุ่มนะครับว่า ว่ามีคนคนแบบว่าสอบถามเรื่องนี้เหมือนกันนะแต่ไม่แน่ใจว่าเจนใหม่ๆเขาจะแก้แล้วหรือยังหรือว่ามันเป็นเฉพาะบางคันนะครับก็คือเรื่อง เรื่องเอ่อเรื่องไอ้รอบเดินเบาเนี่ยผมว่าถ้าใครซื้อไปแล้วเจอก็ไม่ต้องตกใจนะครับแค่เราไอ้อะไรนะปรับจากฝั่งข้างเนี้ยข้างซ้ายเนี่ยแหละ ลองไปดูใน YouTube อะครับมันจะมีปรับแต่ว่ามันก็จะยื่นมาให้หมุนได้บ้างหรือว่าบางคันแบบของผมเนี่ยมันอาจจะต้องแบบมันลึกหน่อยอะมันอาจจะต้องแบบว่าใช้อะไรนะไขควงแหย่แล้วเราก็แหย่เข้าไปแล้วก็หมุนหมุนให้มันแบบว่า เอ่อตอนสตาร์ทว่าเราจะเอารอบประมาณเท่าไหร่ครับอันนั้นก็เป็นข้อน่าจะข้อสุดท้ายมั้งที่ผมนึกออกว่าแบบที่มันแบบข้อเสียนะแล้วก็หงุดหงิดกวนใจผมในช่วงเวลาหกปีที่ผ่านมาแต่ส่วนที่เหลือไม่มีอะไรเลยนะเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกมันไม่มีแบบ major major แบบ issue แบบปัญหาใหญ่ๆนะครับที่ผมรับไม่ได้นะ เพราะว่าที่ผมพูดมานี่มันก็เป็นข้อ ที่ผมรู้สึกว่า มันก็รับได้นะ แล้วบางข้อนี้มันก็เป็นข้อที่แบบแก้ไขไปได้แล้วไงอย่างเช่นไฟเลี้ยวนู่นนี่นั่นใช่ไหมหรือว่าไฟหลอดก็หาของแต่งอะใครชอบแต่งผมว่าก็แก้ปัญหาไปได้โดยส่วนใหญ่นะครับ แต่ที่จะไม่มีวันหายไปก็คืออัตราบริโภคน้ำมันนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับมาจนถึงตอนนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ